ก็คงจะหาวิธีการใหม่นะคะ <coughs> โอ้ขออภัยด้วย ต่อไปต่อไปถ้าเราหมดแรงนะคะ และต่อไปถ้าเราหมดแรงนะคะไม่มีแรงที่จะทำแล้วก็คงจะต้องคิดใหม่นะคะอาจจะ ให้เขามาตัดต้นไม้ออกบ้างอะไรบ้าง แต่สำหรับตรงตรงที่คุณลุง ทำอยู่นี้เราทำซุ้มเห็นไหมคะ ทำซุ้มดอกไม้เอาไว้มันก็คงจะ เอาตัดทิ้งไม่ได้นะคะ ความสวยงามก็คงยังคงอยู่ก็ให้ลูกหลานดูแลไปนะคะหรือไม่ก็ ให้คนมาช่วยดูแลบ้างเป็นตามบางโอกาส เหมือนตอนนี้แหละ ตอนนี้บางวันเราก็ยังต้องบางทีบางงานเรายังต้องจ้างเพื่อนบ้านนะขอให้เพื่อนบ้านมาช่วยนะคะ ช่วยตัดหญ้าช่วยคุณลุงแบบนี้นะคะเพราะมันเยอะ เห็นไหมคะมีซอกเล็กๆตรงนี้ยังมีหญ้าตั้งเยอะเลยกองพะเนิน <laughs> เพราะเราไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำเป็นเวลานานอยู่นะคะตรงนี้ สาเหตุที่คุณลุงไม่ได้เข้ามา ถอนหญ้าตอนที่มันเล็กๆตรงนี้ก็คือเมื่อก่อนนี้มันจะมี รังต่อนี่ไงคะมีรังต่ออยู่บนต้นไม้ต้นนี้ ป้าก็ไม่อยากให้คุณลุงเสี่ยงนะคะก็เลยไม่ให้มาถอนมันก็เลยได้รกขนาดนี้แหละค่ะแต่ตอนนี้รังต่อเขาเอาไปแล้ว ไม่มีแล้วนะคะ อันนี้ก็นี่ไงคะ แถวต้นโมกนะคะตอนนี้ ความจริงแล้วมันไม่ไม่เยอะนะคะพื้นที่ก็ไม่กว้างใหญ่มากเท่าไหร่ เราก็ปลูกต้นไม้ต้นไร่จัดเป็นแปลงบ้างอะไรบ้างเป็นสวนเล็กๆบ้างนะคะเหมือนสวนกุหลาบนี้ นี่นะคะสวนกุหลาบนี้ก็เล็กๆนะคะแต่เราก็แบ่งไว้ปลูกกุหลาบ ก็คงจะต้องไปหากุหลาบมาลงอีกทีนี้พอเอาทองอุไรนะคะใส่กระถางใหญ่มาไว้ตรงนี้มันก็แผ่กิ่งก้านสาขาของมันออกแหละ ถึงแม้ว่าจะต้นไม่ใหญ่มากป้าก็จะพยายามตัดไว้เป็นทรงพุ่มนะคะ แต่งไว้เป็นทรงพุ่มเพราะว่ามันใกล้ทางเดินด้วยแล้วก็มีสวนกุหลาบเล็กๆอยู่ตรงนี้พอได้ชมชื่นใจเนาะ นี่ ให้ดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ก็มีดอกไม้สวยสีแดงอยู่ตรงนั้นแต่ยังไม่ได้ป้ายไม่ได้ไปถ่าย ดอกไม้สีแดงตรงนั้นนะคะก็สวยอยู่นะคะนั่น นี่ดอกเข็มสีแดงสวยอยู่ตรงนี้นะคะ สวยงาม น้องไหมไปไม่เป็นเลยนะคะ วันนี้ใส่ชุดสวยของแม่ปอย แล้วแม่ปอยเอาเสื้อมาสวมใส่ให้เป็น เป็นเอ่ออะไรนะ เป็นกระโปรง ไม่ใช่กระโปรงสิ เป็นเหมือนกางเกง แล้วก็มีเสื้อใส่แบบนี้ น้องไหมไปไม่เป็นเลยค่ะ <laughs> น้องไหมไปไม่เป็นเลยค่ะ คุณยาย ใส่ชุดสวยแล้วน้องไหมไปไม่เป็นเลยค่ะ ดูที่เนี่ย อยากจะออกไปข้างนอก ด้านนอกคุณลุงกับพี่ปอมนะคะ คุณลุงกับ น้องปอมกำลังตัดหญ้านะคะ ในสวนที่ที่รกมากๆนะคะ ตอนนี้ก็เก็บภาพน้องไหมทองมาฝากนะคะสำหรับวันนี้ใส่ชุดสวยแล้วไม่ดื้อเลย ไปไม่เป็นเลยนะคะ เนี่ย น้องไหมอ่ะ น้องไหมทองอุ๊ย หญ้าก็เยอะนะ หญ้าก็เกี่ยว หญ้าก็เกี่ยวขากล้องเลย น้องไหมทอง ไหมทองเรียบร้อยจังเลยวันนี้ โอ้ลุกแล้วนะ พอบอกว่าเรียบร้อยก็ลุกแล้วนะน้องไหม น้องไหมอยากออกไปข้างนอก เป็นยังไงบ้างชุดใหม่ <laughs> ตลกมากเลย ดูน้องไหมตลกมากเลย อ้าวน้องไหมทำอะไร สวนตรงนี้ก็เริ่มจะสะอาดแล้วนะคะ เหลือไว้แต่แปลงของผักนะคะ พอตัดหญ้าออกมันก็จะสวยงามแล้วนะคะ ตรงนี้ มีน้องไหมทอง แปลกใจกับชุดใหม่ <laughs> แม่ปล่อยทำน้องไหมทองเป็นตัวโจ๊ก เป็นตัวตลกนะคะ เอาเสื้อมาพันพันพันให้น้องนะ น้องไหมทองแปลก แปลกกับชุดใหม่นี่ไปไม่เป็นเลย <laughs> โอ้โห เถาวัลย์เยอะ เกี่ยวขากล้องของป้า เหวี่ยงไปก็เหวี่ยงมาตาเอ๋ไหมทองนี่ล่ะ ไหมทองไปไม่เป็นเลยค่ะ คุณได้ <laughs> ไหมทองใส่ชุดสวยแล้วไปไม่เป็นเลยค่ะ โอ้โห ไหมทอง สวนเราเริ่มสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เอาผักมาปลูกนะคะ เดี๋ยวก็เอาผักมาปลูกลงแปลง สวย แล้วแล้วไหมทองไม่ไม่จะไม่ไปไหนเหรอลูก ไหมทองจะนั่งอยู่แบบนี้เลยเหรอคะ โอ้โห ไหมทองก็นอนเรียบร้อยมากเลยนะคะ นอนเรียบร้อยมากเลย วันนี้ ไหมทองจะดูให้กำลังใจพี่ปอมกับคุณตา ตัดหญ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ ไหมทองไม่ไปไหนละค่ะ เรียบร้อยจังเลย เรียบร้อยมากเลยน้องไหมทองวันนี้ ดูสิเนี่ย นอนอยู่นิ่งๆได้หลายนาทีเพราะชุดสวยเลยนะคะเนี่ย <laughs> ดูน้องไหมทอง เรียบร้อยอยู่ตรงนี้ได้เพราะชุดสวยทีเดียวนะคะ เนี่ย น่ารักจังเลยอ่ะ ถ้าอยู่นิ่งๆแบบนี้ได้ก็จะน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย รู้แล้วแหละ ว่าน้องไหมทองจะอยู่นิ่งๆได้ยังไงนะคะ ต้องหาชุดแปลกๆชุด อะไรมาให้น้องไหมใส่แล้วน้องไหมก็ไปไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวเวลายายจะปลูกดอกไม้สวยๆนี่จะต้องเอาชุดสวยแบบนี้มาให้น้องไหมใส่นะคะ รู้แล้วแหละ น้องไหมจะได้ไม่วิ่งไปแล้วก็วิ่งมา <laughs> วิ่งมาวิ่งไปแล้วก็ไปลื้อสนามหญ้าแล้วก็ไปลื้อแปลงดอกไม้ของยาย เอ๊ะ แปลกมากที่น้องไหมทองไม่ดื้อ น้องไหมทองจะนั่งอยู่ได้ตั้งหลายนาทีแล้ว อ่า ไหมทอง นอนลงอีกละ เอาไปไหน ไปไหน ไปไหน เนี่ย แต่ว่าเห็นอะไรขยับก็อยากจะดื้อจะซนตาม <laughs> ชุดน้องไหมวันนี้ตลกมากเลยนะน้องไหม เดี๋ยวยายจะไปดูพี่ปอม ไปดูพี่ปอมกับคุณตาหน่อย อะ ไหมทองก็อยากจะออกไปกับยาย แต่ยายไม่ให้ออกไปหรอกลูกมันอันตรายค่ะ น้องไหมไม่ออกไปหรอกลูกมันอันตรายกลับเข้ามานะคะ ไหมทอง